The Voice Presented by True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน เอ็น วัน mini จาก Oppo Smartphone
และตอนนี้นะครับการโหวตก็ได้สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมได้ทำการตัดสินแล้วว่าใครจะได้เป็น The Voice คนที่ สาม ของประเทศไทยนะครับ
เนื่องจากตอนนี้นะคะจำนวนโหวตจากคุณผู้ชมมีจำนวนมากนะคะ เราขอใช้เวลาในการประมวลผลสักครู่นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะทราบผลการตัดสินค่ะตอนนี้นะคะ เพื่อนๆของแต่ละทีมค่ะ รอให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันที่ห้อง H Room นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี้เท่านั้นกล้องนู้นลืมไปเลย กลับมาที่ H Room by True Move H กับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ ตอนนี้เราอยู่กับ The Voice ทั้งหมดเลย มาเยี่ยมบ้านนะครับวันนี้นะครับ ชื่ออะไรฮะ
บอสค่ะ
กีตาร์ครับ
หมีครับ
สเตฟานครับ
ชาติครับ
อิงกีดค่ะ
แบมค่ะ
ฟูค่ะ
ครูแนทครับผม ตอนนี้อยู่กันครบเลยนะครับ เมื่อกี้ได้ดูโชว์ของเพื่อนๆแล้ว เป็นไงบ้างน้องบอสสำหรับโชว์ของพี่
เลยค่ะ
ชอบไหม
ชอบมากซึ้ง
แต่เรื่องโหวตใครนี่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันอยู่ที่ใครชอบแบบไหนนะอ่ะพี่ฟาร์มครับชอบใครบ้างครับเมื่อกี้
น้องยิเมดครับ
โอ้ย
เอาทีมผมไง แต่ว่าผมผู้หญิงคนนี้ผมได้เสียน้ำตาให้เขาแล้วครั้งหนึ่งครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าโชว์โชว์นี้ครับ
นี่เป็นอย่างนี้จริง ๆ นะฮะ มาถึงแบมแบมบ้าง แบมแบมครับ วันนี้เพื่อนๆแต่ละคนทำได้เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดมากเลยขนลุกเวอร์
เชียร์ใครเป็นพิเศษ
คืออ่ะก็แบบอยู่ทีมโค้ชก้องใช่ไหมก็เชียร์น้องบอมแต่ว่า
ทุกคนทำดี
อ่าใช่ทุกคนทำดีชอบทุกคนเลยค่ะ
เนาะให้กำลังใจนะครับ สุดท้ายครูแนทหน่อยว่าไงฮะ วันนี้ให้กำลังใจน้องๆทั้งสี่คนหน่อยในฐานะที่เป็นคุณครู
ค่ะก็ก็จริงๆต้องต้องบอกว่ายินดีกับน้องๆทั้งสี่คนค่ะเพราะว่าจนถึงสุดท้ายแล้วทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็คือเราเห็นว่าทุกคนมีความสุขบนเวทีวันนี้คือมันไม่มีการแข่งขันแล้ววันนี้มันคือโชว์ของทุกคน ซึ่งมันไม่ใช่แค่น้องสี่คนที่ขึ้นไปโชว์ค่ะแต่เขาได้เอาใจของพวกเราทุกคนขึ้นไปโชว์ด้วย
ใช่แล้วนะครับฝรั่งฮะฝรั่งฝรั่งว่าไงบ้างฮะ
ไหนอ่ะ
คุณเป็นไงบ้างฮะโชว์วันนี้
โหยดีมากเลยค่ะ
ให้กำลังใจหน่อย
ก็ตอนแรกตื่นเต้นโหวตคิดแต่คิดแต่ถึงทีมตัวเองไงค่ะตอนแรกพี่บิวพี่บิวพี่บิวพอมาดูแบบอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าก็ขอบคุณที่โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณโหวตไม่ได้โหวตไม่ถูก
ไม่ใช่หรอกไหนนางเนียนเอาเป็นว่าใครก็ตามนะครับที่ให้กำลังใจคนไหนไว้ก็ขอให้คนที่คุณเชียร์เป็นแชมป์ของ The Voice ปีนี้แล้วกันนะครับนี่คือหมดเวลาแล้วครับของ H Room by True Move H ใน The Voice เสียงจริงตัวจริง
ครับ ขอบคุณครับเชิญนะครับ เอาละครับ และตอนนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการโหวตนั้นได้สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และคะแนนทั้งหมดนั้นที่โหวตเข้ามานะครับ ในรอบนี้จะมาจากท่านผู้ชม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังประมวลผลคะแนนอยู่นะคะ ยังไงโยนไปที่ H Room อีกหนึ่งครั้งนะคะ
เอาละครับ ก่อนที่เราจะประกาศผลกันนะครับ เรามาพูดคุยกับโค้ชก่อนละกันนะครับ โค้ชก้องนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายที่จะคุยกับคุณบอมบนเวทีแห่งนี้นะครับ มีอะไรคุยไหมครับ
ก็ เอานะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็วันนี้บอมก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็แสดงให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นแล้วว่า บอมมีความสามารถในการร้องเพลงสูงมากเป็นที่ชื่นชมของหลายๆคนนะครับ ก็ ขอให้บอมประสบความสำเร็จตามที่คิดตามที่หวัง ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โค้ชเจนนิเฟอร์คิมล่ะคะ
ค่ะ ก็อยากให้กำลังใจน้องๆทั้งสี่คนนะคะ ว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ เรียกว่าเก่งมาก เก่งมากมายนะคะ แล้วก็ ทุกๆอย่าง ตอนนี้คือนักร้องที่เก่งอย่างเดียว มันไม่พอ ตอนนี้มันต้องเก่งแล้วคนดูรักที่สุดด้วย เพราะว่า คำว่า มหาชน เมื่อมันแปลเปลี่ยนเป็นคำว่ามหานิยม มันจะทรงอิทธิพลเหนือ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแม้แต่รายการนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ โค้ชคิมครับ โค้ชโจยบอยครับ
ยินดีกับทั้งสี่คนนะครับ น่าจะยังแบบยังเด็กๆกันอยู่เลย แล้วก็ ผมคิดว่า ถ้าพูดถึงในวงการเพลงอะ เวทีแห่งนี้มันคืออนุบาล ประถม มัธยม จนจบมหาลัย แล้ววันนี้คือวันที่คุณจบการศึกษากันนะครับ คุณกำลังจะก้าวไปสู่ชีวิตนักร้อง อย่างเต็มตัวบนโลกแห่งความเป็นจริง เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันดูแลเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโค้ชแตมล่ะคะ
ผมเชื่อว่าทั้งสี่คนไปได้ไกลมากยิ่งกว่านี้เยอะนะครับ และพวกเราดีใจมากๆที่ได้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนขอให้เท้าติดดินตลอดไป ขอให้เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ของพวกเราตลอดไป นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ขอบคุณครับโค้ชแตมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผลคะแนนโหวตจากท่านผู้ชมอยู่ในมือผมแล้วนะครับ และรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้นะครับ คือผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด สอง อันดับแรกนะครับ ซึ่งคนแรกก็คือ ทีวี สองคุณอิมเมจครับ และคนที่สองก็คือ ทีวี สองคุณหนุ่มครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณบิวและคุณบอมด้วยนะครับสุดยอดเช่นกันนะครับ เอาละครับเหลือเพียงแค่สองคนแล้วนะครับที่จะผ่านเข้าไปเป็น The Voice คนที่สามของประเทศไทยนะครับ และผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดและได้เป็น The Voice คนที่สามของประเทศไทยก็คือ ทีวี สองคุณหนุ่มครับ
ขอแสดง ขอแสดงความยินดีกับคุณหนุ่มด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณหนุ่มนะครับได้เป็น
รู้
The Voice คนที่สามของประเทศไทยครับ
รู้สึกยังไงบ้าง ที่ได้เป็นแชมป์คนที่สาม ของ The Voice คะ
เหมือนฝันนะ เหมือนฝันละ ผมฝันอยู่ไหมครับพี่
โค้ชคิมครับ รู้สึกไงบ้างครับ ครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi นะครับ All New Corolla Altis นะครับผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ เครื่องดื่มโคค่ะ รถจักรยานยนต์ Honda Move ใหม่นะคะ และธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนค่ะ
เอ็น วัน Mini นะครับจาก Oppo Smartphone นะครับหมอมวลชนน้ำยาบ้วนปาก Listerine ครับ
ขอบคุณนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ Center Point Studio และโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
และแน่นอนนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตาม The Voice มาโดยตลอดนะครับรายละเอียดสำหรับการออดิชั่นสำหรับซีซั่นหน้านะครับติดตามได้ใน the voice thailand dot com นะครับหรือว่า Facebook The Voice Thailand นะครับพบกันใหม่ซีซั่นหน้านะครับกับ The Voice เสียงจริงตัวจริงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ